450 บาทอ๋อที่ 450 กุ้งแม่น้ำ450 นะกล่องหนึ่ง
กุ้งแม่น้ำนี่
รับประกันตัวใหญ่มาก
ไม่ ครับตัวเท่าฝาบ้านนู่นน่ะ
ใช่ โอ้โหฝ่ามือพอเนาะ
ขอบคุณครับ
ฝาบ้านใหญ่ไป
เป็นรูปภาพเป็นรูปภาพ
เข้าใจ อ๋อเป็นรูปภาพ
รูปภาพกุ้ง
กุ้งคั่วเกลือนะครับทางด้านหน้าของเราก็ มีไอศครีมใช่ไหม นมครก นมครก มี
เขาพูดหนมครกเหรอ
นมครก
ได้ยินว่าคนคุกคนคุก
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอขัดจังหวะสักนิดนึงได้ไหมคะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนกันเองนี่นะสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีจ้า
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะมาแบ่งสัก100 200เท่านั้นแหละเลยขอขึ้นมาเท่านั้นเลย
เป็นคนไม่มีน้ำใจ
เอา
ไม่ตรงนะ
ฉันเดี๋ยวเธอ คือฉันเพิ่งรู้ว่าลูกชายแม่งกเหมือนกันนะคะเนี่ย
เรื่องเงินเรื่องทองเป็นเรื่องใหญ่
พอไปไม่ได้ ไม่ได้ เรื่องใหญ่เลยเหรอแต่ไม่เป็นไรฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้มีสักใบสองใบไหม
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
พี่เห็นผมมีเยอะขนาดนั้นเลยฮะ
โถเอ็นดู
ไม่ใช่
แม่
พี่จะขอผมพี่ก็น่าสงสารผมสักนิดนึง
เอ็นดูไม่ก็ของฟอร์มมีเขา QR code ไง
QR code ฮะ
เออโอนเข้าบัญชีเลย
โอ้ยังไม่ทันยื่นเลยก้มหน้ากันแล้ว
เครียดแล้วเครียดแล้ว
แม่บอกตาไม่ดีด้วยกดโอนไม่ค่อยเก่งด้วย
ได้
เป็นยังไงบ้างทั้งสองคนมีสมาธิร้องเพลงไหมคะวันนี้กลิ่นอาหารหอมหอมไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ หอมมากตั้งแต่เดินเข้ามาเลยอ่ะ
หอมมาก ใช่
น้ำหอมใช้ยี่ห้ออะไรเนี่ย
หอมอาหาร
กลิ่นหมูกรอบ
อ๋อหอมอาหาร
หอมอาหาร
อ๋อใช้กลิ่นหมูกรอบจ้ะเธอจ๋า
กินหมูกรอบอ่ะ